สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ วันนี้จะมาแนะนำน้องๆนะครับ ในสาขาวิชาภาษาอังกฤษนะครับ เป็นหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต วงเล็บศึกษาศาสตร์นะครับ เป็นหลักสูตร 4 ปี หลักสูตรนี้นะครับ เป็นความร่วมมือกันระหว่างคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และคณะศึกษาศาสตร์นะครับ ร่วมกันผลิตบัณฑิต นะครับ เพื่อออกไปรับใช้สังคม น้องๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมมีความร่วมมือกันระหว่างคณะมนุษยศาสตร์และศึกษาศาสตร์ ซึ่งจะเป็นข้อดีนะครับ ข้อดีในที่นี้ก็คือนักศึกษา ที่เราผลิตจะสามารถออกไปเป็นครูก็ได้ หรือเป็นไกด์ เป็นล่าม หรือ เป็นแอร์โฮสเตสก็ได้นะครับ ซึ่งก็เป็นความฝันของผู้หญิงหลายๆคนนะครับ หลักสูตรของเรานะครับ ผลิตบัณฑิต รับใช้สังคม มีกิจกรรม มีทุน แล้วก็มีการเสริมประสบการณ์ต่างๆ เพื่อให้ออกไปเผชิญกับ สิ่ง ที่เป็นปัญหาในสังคม หรือแก้ไขปัญหาสังคม หรือสร้างสรรค์สังคมนะครับ ตอนนี้ถ้าผมพูดแบบนี้นะน้องๆก็อาจจะบอกว่า เอ๊ะจริงหรือเปล่าที่ผมพูด ผมก็เลยนำผู้ใช้หลักสูตรโดยตรงนะครับ ก็คือนักศึกษาชั้นปีที่1นะครับ เท่านั้นไม่พอนะครับ ผมก็นำนักศึกษาชั้นปีที่5 แต่อย่าเพิ่งสงสัยนะครับ นักศึกษาชั้นปีที่5เป็นหลักสูตรยังเป็นหลักสูตรเก่านะครับ ยังไม่จบ แต่ก็จะจบปีนี้แหละครับ จะมาเล่าประสบการณ์นะครับว่าระหว่างปี 1 และปี 5 มีประสบการณ์อะไรบ้าง จะทำให้น้องๆเห็นมุมมองของการ ไปใช้ชีวิตในการ ฝึกสอนฝึกประสบการณ์นะครับ และสำหรับปี 1 ก็จะมาเล่าชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยและกิจกรรมการเรียนการสอนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัศวณีอารงนักศึกษาชั้นปีที่1ค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวศิรประภาแสงสนอนักศึกษาชั้นปีที่5ค่ะ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็จะมาเล่าประสบการณ์การใช้ชีวิตในรั้วมหาลัยนะคะ ว่าปี1กับปี5เนี่ยเจออะไรกันมาบ้าง เริ่มที่หนูก่อนนะคะ
ได้เลย
ค่ะ หนูเป็นนักศึกษาปี1เพิ่งจบจากมาโรงเรียนมัธยมมานะคะม.6 ซึ่งการใช้ชีวิตในมัธยมกับมหาลัยเนี่ยก็จะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ คือเหมือนมหาลัยเนี่ยเราต้องมีความรับผิดชอบต่อตนเอง เราต้องมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าเราเจอสังคมใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ แล้วเพื่อนเนี่ยนะคะก็จะเป็นเพื่อนที่แบบ ไทยพุทธอิสลาม เพื่อนต่างชาติ คือเราก็จะมีความหลากหลายค่ะ เป็นสังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะถ้าเกิดสำหรับพี่นะคะก็คือตั้งแต่ปีหนึ่งถึงปีห้าเนี่ยจะใช้ชีวิตไม่เหมือนกันเลยเหมือนกับตอนปีหนึ่งเนี่ยเราจะอยากรู้ไปหมดมหาลัยมีอะไรคณะนี้มีอะไรเฮ้ยรุ่นพี่เป็นยังไงเรื่องการเรียนยังไงพอเริ่มปีสองปุ๊บเริ่มจะต้องใช้ความรู้ที่แบบมีอยู่อะค่ะใช้ให้มากที่สุดก็ต้องมีการตั้งใจเรียนคอร์สที่เราลงไปว่าเอ้ยเราเรียนวิชานี้เฮ้ยมันต้องเรียนยังไงเฮ้ยเราต้องอ่านส่วนไหนเราค่อนข้างจะจริงจังมากขึ้นตอนปีสองพอเริ่มปีสามปุ๊บเราต้องหาโอกาสของตัวเราเองอะค่ะแบบว่าไปหาโครงการแลกเปลี่ยนไปหากิจกรรมต่างๆเพื่อให้ได้นำความรู้ที่เรามีอะค่ะได้นำไปใช้จริงพอเริ่มปีสี่ปุ๊บต้องเตรียมตัวเองแล้วค่ะเพื่อที่จะนำไปฝึกสอนแล้วพอปีห้าแน่นอนค่ะคือสนามจริงนี่คือตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีห้าที่พี่ได้ใช้มาค่ะ
แล้วด้านกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนของที่นี่เป็นยังไงบ้างครับช่วยเล่าให้น้องๆฟังหน่อยครับ
เรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นการเรียนการสอนที่ให้ตัวนักศึกษาเนี่ยได้คิดได้วิเคราะห์แล้วก็ได้ลงมือปฏิบัติจริงมากกว่าการเรียนแบบทฤษฎีค่ะซึ่งมันก็เป็นการฝึกเราเพราะว่าเราสามารถนำความรู้เนี่ยไปใช้ได้ในชีวิตจริงค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการ วิชาให้เราลงเนี่ยเยอะมากเลยนะคะตามที่เราสนใจเลยค่ะ
ค่ะก็เหมือนกับพี่นะคะก็คือนอกจากเราจะได้เรียนวิชาเกี่ยวกับการศึกษาแล้วนะคะด้วยส่วนตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทางด้านภาษาค่ะก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรามีโอกาสที่จะได้ลงภาษาต่างๆที่เราชอบอะค่ะเราก็ลงไปแล้วก็พอลงไปปุ๊บเราก็เอามาผสมกับการที่เราได้เรียนที่คณะนี้ก็มันก็เลยกลายเป็นว่ามีความรู้ที่ต่อยอดขึ้นมาอีกซึ่งแน่นอนค่ะว่าแบบมันดีมากเลยค่ะ
จะเห็นว่าการเรียนการสอนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนการใช้ชีวิตล่ะครับในรั้วมหาวิทยาลัย มีประสบการณ์หรือมีการความท้อแท้หรือยังไงบ้างครับแล้วก็มีทางออกยังไงบ้างครับ
เอาปีห้าก่อนนะคะก็จากที่แบบอยู่มานานก็ถึง5ปีเนี่ยก็ได้รับเรื่องราวต่างๆได้รับประสบการณ์เยอะมากเลยทั้งในแง่ดีแล้วก็อาจจะในแง่ของความท้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าท้อแล้วเราก็อย่าถอยค่ะเราต้องอย่าให้เราเนี่ยเป็นตัวปิดโอกาส ก็คือจะต้องแบบเซตตัวเองใหม่เลยนะคะก็จะต้องมีการคิดใหม่แล้วก็พยายามที่จะปรับปรุงตัวเองให้มากขึ้นก็เขาเรียกว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปเห็นอะไรที่มันแบบจรรโลงใจมากขึ้นแล้วก็พาตัวเองไปสู่จุดนั้นนะคะก็อย่างเช่นเราได้ไปเข้าร่วมโครงการเนาะชื่อว่าโครงการอะไรคะที่พวกที่เราได้ไปกันทั้งสองคนเลย
โครงการ Ambassador for a Day ค่ะ เป็นโครงการทดลองการเป็นเอกอัครราชทูต1วันค่ะ
ใช่หนึ่งวันนี่ดูเหมือนว่าน้อยมากเลยแต่ว่าจริงๆแล้วไงคะ
เราได้ทำอะไรเยอะมากค่ะภายใน1วัน
ก็เหมือนถ้าเกิดว่ายกตัวอย่างก็คืออย่างเช่นได้ไปเข้าร่วมประชุมเกี่ยวกับของ UN ESCAP อะค่ะเป็นการประชุมของวันสตรีสากลโลก แล้วของเรามีอย่างอื่นอีกไหมคะที่แบบว่าอยากจะบอกให้น้องๆแบบได้แรงบันดาลใจ ว่าเราได้ไปนี้
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะลองเปิดโอกาสตัวเองค่ะเข้าร่วมโครงการต่างๆ
อืม
เพื่อเป็นการแบบไม่ปิดกั้นตัวเองเนาะให้ตัวเองเนี่ยได้ไปเจอสิ่งใหม่ๆได้ไปอยู่ในที่ใหม่ๆจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มพูนประสบการณ์แล้วก็สามารถมาปรับใช้ได้ในอนาคตค่ะ
ใช่
ครับจะเห็นได้ว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของความสำเร็จและชื่อเสียงของสาขาวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ก็ยังมีอีกและกิจกรรมอีกหลาย ๆ มากมายนะครับ ที่จะทำให้น้องๆเนี่ยค้นพบตัวเองนะครับ แล้วก็ออกไปสร้างชื่อเสียงให้กับคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ จึงขออยากเชิญชวนน้องๆนะครับ ให้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะครับ